สวัสดีค่ะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้นะคะ ไซส์นะคะ ให้มาเอวยี่สิบเจ็ด สะโพกสามสิบเจ็ดนะคะ บวกหลวมสองนิ้ว ความยาวสิบสี่ใต้ขอบ เป้า ยี่สิบเจ็ด รวมขอบนะคะ จะทำขอบอยู่ที่นิ้วครึ่ง ก็ลบไปสามนิ้ว นิ้วครึ่งนะคะ หน้าหลังก็สามนิ้ว ก็จะเหลือเป้ายี่สิบสี่ใต้ขอบ ขอบนิ้วครึ่งนะคะ จากริมกระดาษวัดเข้ามาค่ะ ห้านิ้ว ห้านิ้ว ตีเป็นเส้นตรงๆเลยค่ะ เส้นกลางเป้านะคะ จากริมบน ลงสองนิ้ว สองนิ้ว ตีตรงๆมาค่ะ เป็นเส้นเอว ได้เส้นเอวแล้วนะคะ เราจะหาเป้า เป้ายี่สิบสี่ ใต้ขอบ จับแบ่งครึ่งนะคะ ได้สิบสองนิ้ว เราทำเป้าสวยๆนะคะ ลบไปสองนิ้วครึ่ง ถ้าไม่ลบเป้าเขาจะยานนะคะ ทำเป้าสวยๆลบไปสองนิ้วครึ่ง ได้อยู่ที่เก้านิ้วครึ่ง จากเส้นเอววัดลงมาค่ะ เก้านิ้วครึ่ง เก้านิ้วครึ่ง ได้แล้วตีตรงๆมาค่ะ เป็นเส้นเป้า จากเส้นเป้านะคะ วัดขึ้น สองนิ้วครึ่ง สองนิ้วครึ่ง ตีเป็นเส้นสะโพกค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆที่ไม่ได้วัดเป้านะคะ ใช้รอบสะโพก ที่ยังไม่ได้บวกนะคะ รอบสะโพกที่ยังไม่ได้บวกหารด้วยสาม ลบด้วยสองนิ้วครึ่งนะคะ จะเป็นเป้าที่ต้องการนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้วัดเป้าไว้ หาสะโพกค่ะ สะโพกสามสิบเจ็ด ถ้าไม่ชอบหลวมมากบวกหนึ่งนิ้วได้นะคะ อันนี้แนวแยกจีบนะคะ ใส่สบาย สองนิ้ว สามสิบเก้า หารสี่ ได้ เก้าจุดเจ็ดห้า หรือว่าเก้านิ้วกับอีกสามกระเบียดนะคะ ขาดไปสองขีด สิบนิ้วนะคะ จากเส้นสะโพก เส้นเอว เส้นสะโพก เส้นเป้า เส้นสะโพกนะคะ วัดมา เก้านิ้วกับสามกระเบียด ได้แล้วตีตรงๆมาค่ะ ดูในส่วนของเป้ายื่นด้านหน้า จากมุมนะคะวัดออกมานิ้วครึ่ง นิ้วครึ่ง ตีตรงๆมาค่ะ เป้ายื่นด้านหน้านะคะจากมุมขึ้น หนึ่งนิ้ว ถ้าไซส์เล็กสามกระเบียดนะคะ ไม่เกินหนึ่งนิ้วนะคะถ้าสูงมากเนี่ยเป้าเขาจะลัง เต็มที่ก็คือหนึ่งนิ้ว โค้ง จุดนี้นะคะเส้นสะโพก โค้งเป้าหน้า ความยาว ตามต้องการนะคะ สิบสี่นิ้วใต้ขอบ จากเอวนะคะวัดลงมาสิบสี่นิ้วใต้ขอบ ตีมาเลยค่ะเป็นความยาวกางเกง ได้ในจุดนี้นะคะเราหา เส้นกลางหน้าขานะคะ สำหรับเวลาวางผ้านะคะเพื่อไม่ให้ผ้าบิดเป็นเกณฑ์ในการวัดผ้านะคะ จากเป้ายื่น กับเส้นสะโพก จับแบ่งครึ่ง ติ๊กไว้ค่ะ ดูตรงมุมนะคะ ตรงมุม สี่นิ้วกับสองขีดหรือว่าสี่นิ้วกับหนึ่งกระเบียดนะคะ ได้แล้วตีมาตรงๆเลยค่ะ เป็นเส้นกลางหน้าขานะคะ สำหรับเป็นเกณฑ์ผ้านะคะในการวัดเกณฑ์ผ้าเพื่อไม่ให้ผ้าบิด ดูในส่วนของเอว วัดเข้าครึ่งนิ้ว ตีมาที่เส้นสะโพก เป็นเป้าด้านหน้านะคะ เส้นนี้ไม่ใช้ วัดลงครึ่งนิ้ว เป็นเอวด้านหน้านะคะ หาเอว เอวยี่สิบเจ็ดนิ้ว หารสี่ ได้หกนิ้วกับอีก สามกระเบียดนะคะ หกจุดเจ็ดห้า ขาดไปสองขีดนะคะเท่ากับเจ็ดนิ้ว วัดมาเลยค่ะ หกจุดเจ็ดห้า เส้นนี้นะคะเส้นใน หกจุดเจ็ดห้า ตรงนี้นะคะ เท่ากับอันนี้ ทำ สองจีบนะคะเราก็จะเผื่อ เก็บไปนิ้วครึ่ง ตรงนี้นะคะ เผื่อเกล็ด นิ้วครึ่ง ตอนนี้อันนี้คือหนึ่งจีบ แล้วก็วัดมาอีกสองนิ้วค่ะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งจีบ ตีมาตรงๆค่ะ ตอนนี้เราเผื่อไว้นิ้วครึ่งนะคะ อันนี้เกล็ดแรกก็ใช้หนึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้วก็เป็นหนึ่งนิ้วนะคะ ความยาวสี่นิ้วครึ่ง เกล็ดที่สองเหลืออีกครึ่งนิ้วนะคะ ก็เท่ากับหนึ่งกระเบียด หนึ่งกระเบียด เท่ากับครึ่งนิ้วนะคะ ความยาวสี่นิ้ว ทีนี้ตรงจีบเนี่ยเขาจะมีเย็บล็อก ประมาณ ห้านิ้วครึ่ง จากเอวนะคะ ห้านิ้วครึ่ง ได้แล้วเราก็โค้งมาเลยค่ะ เป็นทรง เอ ไปเลยค่ะ ทีนี้ถ้าเส้นสะโพกเราตีตรงๆลงมา เอ ก็ประมาณครึ่งนิ้วนะคะ ตรง เอ ประมาณครึ่งนิ้ว กระเป๋า เป็นกระเป๋าตรงได้นะคะ จากเอวลงมาหนึ่งนิ้ว ปากกระเป๋าห้านิ้วครึ่ง อันนี้คือกระเป๋าตรง ถ้ากระเป๋าเฉียง ช่วงนี้เขาเหลือน้อย นิ้วกับอีกสองขีด ถ้าไซส์ใหญ่นิ้วครึ่งนะคะ วัดลงมาหกนิ้ว อันนี้สำหรับกระเป๋าเฉียงนะคะ ใช้ไม้โค้งค่ะ เลือกเอานะคะ ว่าจะเป็นกระเป๋าข้างตรงหรือกระเป๋าเฉียง อันนี้เดี๋ยวเราจะแยกจีบชิ้นหน้า ซิปหน้าเผื่อออกมาประมาณนิ้วกับหนึ่งกระเบียด เผื่อ สาบซิปในตัวเลยนะคะ ก็จะใช้ประมาณแค่เส้นสะโพกนะคะ ไม่ลง ไม่ลงจากเส้นนี้นะคะ เต็มที่คือเส้นนี้ ก็โค้ง ตอนนี้เราก็พับ ว้านเอวนิดนึงปิดเกล็ด ชิ้นหน้าเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ปิดเกล็ด ว้านเอวด้านหน้า ที่เราวัดลงมาครึ่งนิ้วนะคะอันเนี้ยจะใช้เส้นนี้นะคะคือเอวด้านหน้า ชิ้นหน้าเรียบร้อย เป็นทรงออกขาบานๆนะคะแต่บานไม่มาก ตรงนี้ จะสอบเข้า กระเบียดหนึ่งก็ได้หรือว่าจะเป็นตรงอย่างนี้ก็ได้นะคะไม่เป็นไร แต่ไม่นิยมที่จะตีออกนะคะเขาจะไปเกะกะกันที่ใต้ท้องนะคะ ส่วนมากก็จะเส้นนี้หรือว่าจะกินทิ้งไปนิดนึง ประมาณนี้ ตอนนี้ชิ้นหลัง ทำในชิ้นเดียวกันนะคะจะง่ายกว่า ทำเสร็จแล้วก็ค่อยก๊อปชิ้นหลังออกไปนะคะ จากเป้ายื่น เป้ายื่นด้านหลังสองนิ้วครึ่ง ตีตรงๆมาเลยค่ะ ลง หนึ่งกระเบียดนะคะสองขีด ตัวนี้ไม่มียางนะคะเกล็ดตายหน้าหลังจากมุมวัดเข้ามาครึ่งนิ้ว ตีมาค่ะเป็นเป้ายื่นด้านหลัง ถ้าใส่ยางด้านหลังเราจะใช้ตรงมุมเลยนะคะอันนี้ไม่มียาง ตอนนี้ได้แล้วในส่วนของ วัดขาใน ขาในชิ้นหน้านะคะ สี่นิ้วครึ่ง มาวัดจุดนี้ค่ะให้เขาเท่ากันสี่นิ้วครึ่ง จุดนี้นะคะวัดเข้าสองนิ้ว ถ้าเป็นยางนะคะวัดเข้ามานิ้วครึ่ง ตีมาเลยค่ะเป็นเป้ายื่น เป็นเป้าชิ้นหลังนะคะ ได้แล้วก็โค้ง จะใช้ประมาณเส้นสะโพก แล้วก็เส้นเป้ายื่นด้านหน้าเนี่ยค่ะโค้ง จากมุมขึ้นมา สามกระเบียดนะคะ ส่วนมากก็จะประมาณเนี่ยสามกระเบียดไม่เกินหนึ่งนิ้วนะคะจาก ด้านหลังเนี่ย เส้นนี้นะคะวัดขึ้นหนึ่งนิ้ว จุดนี้มาหนึ่งนิ้วไม่ตายตัวนะคะ เดี๋ยวถ้าเราเช็คเป้าแล้วเขาสามารถขึ้นลงได้นะคะในจุดนี้ เอว ยี่สิบเจ็ดหารสี่ หกนิ้วกับสามกระเบียดนะคะ ตอนนี้เราจะด้านหลังจะเป็นเกล็ดตายนะคะบวกเกล็ดไปหนึ่งนิ้ว ก็จะเท่ากับเจ็ดนิ้วจุด เจ็ดห้าหรือว่าเจ็ดนิ้วกับสามกระเบียด วัดมาเลยค่ะ เจ็ดนิ้วสามกระเบียด อันนี้คือขอบตรงนะคะ ถ้าขอบโค้งเราจะต้องเผื่อออกไปอีกหนึ่งกระเบียด ด้านหลังนะคะหนึ่งกระเบียดด้านหน้าหนึ่งกระเบียดถ้าเป็นขอบโค้งนะคะเพราะว่าขอบโค้ง ขอบด้านล่างเนี่ยเขาจะมากกว่าเอวด้านบนหนึ่งนิ้วนะคะ อันนี้ทำขอบตรงนิ้วครึ่ง สะโพก วัดจากเป้าด้านหลังนะคะเส้นสีแดง สามสิบเจ็ดบวกสอง ก็เป็นสามสิบเก้าหารสี่ เก้านิ้วกับ สามกระเบียดนะคะวัดมาเลยค่ะเก้านิ้วกับสามกระเบียด โค้งมาค่ะ ตีขนานลงไปเลยนะคะ เอวก็ตีมาเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะแบ่งจุดเนี้ย แบ่งครึ่ง หาเกล็ด ตรงนี้เท่ากันนะคะ เราก็วางเป็นมุมฉาก มาเลยค่ะ สี่นิ้ว เขาก็จะขนานมากับเส้นเป้าเนี่ยนะคะเฉียง เฉียงมากับเส้นเป้าเนี่ย เราทำเกล็ดอยู่ที่หนึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้วก็เป็นหนึ่งนิ้วนะคะ ตีมาที่ ปลายเกล็ด เส้นสีแดงเป็นชิ้นหลังนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วเราก็ตีปลายขาเลยค่ะ ตรงเนี้ยเขาก็จะลงจากเนี้ยไปประมาณหนึ่งกระเบียดเพราะว่า เอาลงนะคะหนึ่งกระเบียด ชิ้นหน้าไม่ได้ลงก็เขาต้องเท่ากันนะคะ จุดนี้กับจุดเนี้ยต้องเท่ากัน ชิ้นหลังเรียบร้อย ปิดเกล็ด เดี๋ยววัดเป้าก่อนค่ะ ยี่สิบสี่ใต้ขอบชิ้นหน้า เก้านิ้วครึ่ง ยี่สิบสี่ พอดีนะคะ เราก็ฟานเอวเลยค่ะ ปิดเกล็ด ชิ้นหลัง เดี๋ยวจะก๊อปชิ้นหลังออกไปนะคะ แล้วก็จะแยกจีบชิ้นหน้า ตรง ถ้าชิ้นหน้าเข้านะคะ หนึ่งกระเบียด ชิ้นหลังเข้าเท่ากันนะคะ ถ้าไม่เข้าก็ไม่ต้องเข้าเหมือนกันนะคะ คือให้เหมือนกัน เวลาวางผ้าเกณฑ์ผ้าเขาจะได้แบบแนวเดียวกันนะคะ เราก็ตัดเลยค่ะ ก๊อปชิ้นหลังนะคะ ปลายขา ด้านข้าง ชิ้นบนเป็นชิ้นหน้านะคะ ตัดไปเลยค่ะ ชิ้นหลัง กิ้งเป้านิดนึงค่ะ แล้วก็เส้นสะโพกไว้นิดนึง เผื่อเป้ายานหรือว่าเป้าสั้นสามารถแยกเสริมตรงนี้ได้โดยที่ไม่ต้องสร้างใหม่นะคะ ช่างมีลงไว้นะคะ กิ้งเกล็ดชิ้นหลัง เส้นกลางหน้าขานะคะ เส้นกลางหน้าขา สะโพก เกล็ดหลัง เกล็ดหลังต้อง เย็บทุกตัวนะคะ ก้นเขาจะสวย ถ้าปิดตายเนี่ยก้นเขาจะแบนๆนะคะ ด้านหลังเนี่ยจะต้องมีเกล็ด ชิ้นหลังเรียบร้อยนะคะ มาดู แยกจีบชิ้นหน้า ตัดกลางขึ้นไปเลยค่ะ แต่เวลาเย็บ จะเย็บ อันนี้นะคะ แต่เวลาตัดตัดกลางขึ้นไปเลย จีบตามแบบไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะคะ จะใช้อยู่ประมาณ สามนิ้วครึ่ง ใช้พับนะคะ เราจะไม่ตีแบบปลายขาเป็นเกณฑ์นะคะ เขาจะเคลื่อนได้ใช้พับ ตัดกลางนะคะ สามนิ้วครึ่ง เรียบร้อยนะคะ ก็เหมือนกันเวลาเย็บนะคะ เส้น ข้างในนะคะ ล็อกลงมาถึง ประมาณนี้ อันนี้ตัดสองชิ้น อันนี้ตัดสองชิ้นนะคะ เป็นจีบปัดออกด้านข้าง ตรงนี้เย็บมานะคะ ตรงนี้ก็จะประมาณนี้ ก็เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆส่งแบบมา ให้ทำให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ